สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ FMS Bike Work นะครับ วันนี้เรามีสินค้าโคตรเจ๋งอะมาอยากรีวิวมากเลย
เย่
แต่เนี่ยของเพิ่งมาเมื่อวานนะ เรารีบก่อนเลย
ของร้อนของร้อน
ของร้อนของร้อน
เดี๋ยวร้านอื่นแซง
ไม่ได้ เอ้ยร้านอื่นจะแซงไม่ได้เราเป็นคนเอาเข้านะ
อ่า
ร้านเราร้านแรก นี่นะ มาดู
มันเป็นไงสิ
นี่
อุ้ยมันสะท้อนมันสะท้อน
ดู เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้เงาวับเย่
นี่นะครับผมเป็นบันได MKS นะครับผม รุ่นใหม่ ล่าสุด ชื่อรุ่น Solution นะครับผม MKS Solution ทำไมถึงชื่อรุ่น Solution
มันทำไม
เออรู้ไหมทำไมถึงชื่อ Solution
มันแก้ปัญหาอะไรสักอย่างใช่ไหม
ใช่แล้วตัวนี้แหละมาแก้ปัญหาสำหรับคนหลายใจนะ
อ้าว
คนหลายใจ
พ่อบ้านต้องรีบซื้อ
<laughs> ไม่ใช่หลายใจแบบนั้น คืออย่างนี้ เวลาคนปั่นจักรยานเนี่ย บางวันเขาใส่ cleat ใช่ไหมแต่บางวันเนี่ยไม่สะดวกใส่ cleat
แบบเอ้ยวันหนึ่งวันนี้ไปทัวร์อีกวันหนึ่งไปตลาดอะไรอย่างนี้
จะไปใช่ใช่ นี่เลยตัวนี้มันเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ใช้ได้ทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้เนี่ยจะเป็นด้าน clipless นะ ก็คือเป็นด้านที่ใช้กับรองเท้าผ้าใบปกติเนาะ
อ่า
เนี่ยตัวนี้ก็จะมีหมุดนะครับที่เป็นเอกสิทธิ์ของตัว MKS เลยเนาะ ตัวนี้หมุดพวกนี้ก็คือเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะ MKS เลย ยึดเกาะแน่นดีมาก
เออ
วัสดุนะครับผมเป็นอลูมิเนียมเนาะ ตัวนี้อลูมิเนียมอลลอยเนาะ สวยงามมากนะครับผมตัดดีไซน์คมกริบ
อืม
นี่แล้วด้านนี้นะครับผมก็เป็นด้าน cleat เนาะตัวนี้ ก็ปรับขันปรับแน่นปรับอ่อนนะจะตั้ง cleat อะไรก็ ตั้งตรงนี้ได้เลย เห็นไหมสะดวกมาก ตัวนี้นะครับผมเป็นลูกปืน Triple Seal Bearing นะ ลูกปืน Triple Seal Bearing คืออะไรเอิร์ธ
Triple seal bearing ก็คือมันจะเป็นแบบลูกปืนสามชั้นใช่ไหม
สามชั้นใช่ไหมสามชั้นสามตลับต่อข้างนะครับผม
อ่าสามชั้น
ซึ่งบอกเลยว่าแม่งโคตรลื่นอ่ะ
ต่อครับ
เนี่ยดูตัวนี้ ตัวนี้เราขึ้นแท่นไว้ เนี่ยดู
หมุนติ้ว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 
นี่ยังไม่อยากไปจับมันเลยเนี่ยดูเลย มันลื่นอย่างเงี้ย
คือแบบ
แล้วมันนุ่มมากเลยนะ เวลามันหมุนเนี่ย เวลามัน feeling เวลาเราปั่นเนี่ย คือโอ้โหแม่งโคตร smooth เลย
แล้วพอเลื่อนๆอย่างนี้มันดียังไง
ก็อ๋อลื่นๆอย่างเงี้ยเวลาเราปั่นเนี่ย มันก็ช่วยเขาเรียกอะไรนะ
ลดแรงอะไรอย่างนี้
ลดแรงช่วยผ่อนแรงให้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็เรื่องความนุ่มนวลอะไรเนี่ย มันก็คือเนี่ย มันจะไม่ฝืดเหมือนกับพวกบันไดปกติอ่ะ คืออย่างพวกบันไดเขาเรียกอะไร เนี่ยพวกบันไดพวกนี้มันจะหนืดหนืดฝืดฝืดใช่ปะแต่พวกนี้คือมันดูดิ
อ่า
มันบ้าไปแล้วอ่ะ แล้วความนุ่มมันเลยมันโอ้โหมันโคตรสุดตัวนี้ ก็มีสองแบบสองรุ่น ตัวนี้มีสองรุ่น
มัน
ก็คือ
อ่า
รุ่น easy ก็คือรุ่นปลดเร็ว
อ่า
กับรุ่นไม่ easy ก็คือรุ่นธรรมดา
อ่า
ราคาต่างกัน1,000ก็ราคาตัวธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ 4,500 นะครับ 4,500 นี้ได้อะไรมาบ้าง ก็จะมีตัวบันไดหนึ่งคู่นะ นี่หนึ่งคู่ ไม่เกี่ยว แล้วก็มี cleat ใช้ของ Shimano นะครับผม ใช้ของ Shimano เนาะแล้วเนี่ยวัสดุอะไรนะผมบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ย มาจากญี่ปุ่นหมดเลยนะ Made in Japan หมดเลยนะครับทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมวัสดุพินวัสดุ ต่างๆลูกปืนทุกตัวนะครับผมมาจากญี่ปุ่นหมดครับ Made in Japan หมดนะครับ confirm คุณภาพใช้ยันลูกบวชนะ
โอ้โห
คือลูกบวชไปอีกกี่พรรษาก็ยังใช้ได้อะ
สวย อ่า
แบบใช้ไปเลยนะขอให้ใช้อะ
เราต้องบอกว่าคุณภาพญี่ปุ่นเขาดีเขาแบบเขาปรับปรุงระบบการผลิตตลอดจริง
ดีมาก แล้วมึงแล้วดูดิดีไซน์อะ ใช้ไปยันยุคโดเรมอนก็ยังไม่โหลอะคือแบบนั่ง time machine ไปก็ยังเจออันเนี้ยบอกเลย
ๆเออ โห ดูพรีเมียมเนาะดูพรีเมียม
ดูพรีเมียมมากสวยมากนะวัยรุ่นชอบมากๆนะครับ
อ่า แล้วอีกรุ่นนี้เป็นยังไงนี่
อีกรุ่นหนึ่งกดเร็วก็ไม่ต่างอะไรลูกปืนอะไรเหมือนกันหมด Triple Seal เหมือนกันลื่นเหมือนกัน
อ่าฮะ
ลื่นเหมือนกันนะดู
ข้อแตกต่างก็คือปลดได้อ่ะปลดได้
ปลดเร็วเท่านั้นเองครับผมปลดเร็วก็นี่เนาะ อ๋อเป็นเขาเรียกว่าตัวนี้เป็น Easy Superior เนาะสามารถใช้ร่วมกับพวกบันไดตัวอื่นได้เลยเนาะที่เป็นตระกูล Superior อย่างพวก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้เนี่ยอันนี้ก็ Superior ป่ะอันนี้ไม่ใช่ ก็พวก Seal and Touring ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ Seal นี่ตัวนี้ก็ Superior ใช้ร่วมกันได้เลยใครที่ มีพวกไอ Easy Superior อยู่แล้วนะครับสามารถใช้ฝักเดียวกันได้เลย ใช้ร่วมกันได้เลยเนาะ ก็นี่
เออ
ใส่เข้าออกอะไรง่ายง่ายดายมากนะครับผมสำหรับคนที่กลัว
อ่า
ขโมย
อ่าฮะ
หรืออะไรนะแบบว่าเขาเรียกอะไรขึ้นรถบ่อยๆนะ
อ่าขึ้นรถบ่อยๆกลัวเบาะกลัวไปโดนเบาะอ่า
ใช่ กลัวเบาะเป็นรอยใช่ ก็ควรเป็นพวกรุ่นพวกนี้เนาะ Easy Superior โอ้โหไม่ลื่นชิบเป่งแล้ว
อืม
Easy Superior ได้อะไรบ้าง ก็นี่
อ่า
จะมีตัวนี้เนาะ
มีถุงขึ้นมาเอาไว้ใส่
เขาจะมีถุงให้ ใช่ถุงเอาไว้ให้เก็บบันไดเนาะเวลาเรา ถอดบันไดออกมาเนาะก็เก็บบันไดได้ นี่รัดอย่างนี้เลยแล้วก็ปุ๊บหิ้วกลับบ้านได้เลย คือรถหายได้แต่บันไดอย่าหายนะอันนี้บันไดแพง
<laughs>
ก็ Superior เนี่ย ตัวนี้ Easy Superior จะอยู่ที่ 5,500 นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ารอบนี้ของมาไม่เยอะมากนะครับผมมาน้อยนะสำหรับใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ข้อมูล
ใครอยากเท่ก่อนก็ต้องรีบมาซื้อก่อน
ใช่นะเพราะตัวนี้ผมยืนยันเลยว่าประเทศไทยแม่งไม่มีใครมีแน่นอนอ่ะเพราะตัวนี้เราเพิ่งเอาเข้ามานะครับสดๆร้อนๆเลย
อยากให้คนมองอะไรอย่างนี้มาที่ร้านนี้
ใช่ของมันต้องมีเนาะ
มองได้หลายอย่างเลย
<laughs> ของมันต้องมีก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วรีบมารีบไปนะครับผมก็ขอบคุณมากใครสนใจอะไรติดต่อมาได้เลยเนาะวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ peace.